สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดใหม่แล้วงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัว งวดที่ผ่านมานี้ ของอาจารย์เข้านะครับมี 9 แล้วก็มี 1 ทุกท่าน 1 ก็อยู่หลักร้อย 9 อยู่หลัก 10 นะครับ อาจารย์ให้มาจริงคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้เนาะ งวดใหม่ของอาจารย์ครับคือใบฝั่งทางขวามือ เด่นบนของอาจารย์มี 0789 ทุกท่าน 0789 ชอบก็แคปหน้าจอรับไปพิจารณาดูนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้เด่นบน 0789 ต่อมาครับเด่นบนพื้นเขียวทุกท่านเลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างทุกท่านสูตรของอาจารย์ทำได้ 012 นะครับ 012 งวดที่แล้วของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะมี 6 นะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับเด่นบนพื้นเขียวเลขเด่น 3 ตัว ต่อมาครับอภิโชคครับ อภิโชคงวดนี้อาจารย์ให้มาเร็วนะครับทุกท่าน ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มา2ตัวเลย ของอาจารย์มี 9 กับ 1 ทุกท่านหวยออก 196 งวดใหม่คือใบนี้ครับ อาจารย์ให้แนวทางมาที่ 296 ทุกท่าน 296 แต่ดูเหมือนว่าตัวเลขจะไม่เท่ากันนะครับทุกท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่ง วันที่ตรงนี้ก็เป็นวันที่ 1 อยู่เลยนะครับ ตามนี้ครับทุกท่านแคปหน้าจอไปก่อนเนาะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขเด่นงวดใหม่นี้ได้ 296 นะครับ 296 แนวทางของยอดเฮงแต่ก่อนนะครับ อาจารย์เปลี่ยนชื่อเมื่องวดที่แล้วนะครับอภิโชค ต่อมาครับวิ่งบนตัวเดียวสถิติเข้ามาเพียบเลยยังไม่เคยลงให้ครับ งวดใหม่ทุกท่านอาจารย์ได้ 2 ครับทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้ 2 นะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านทุกท่าน ต่อมาครับวิ่งบนแนวทางของแอดปลายฝัน อาจารย์ให้วิ่ง 0 กับ 1 นะครับทุกท่าน 0 กับ 1 งวดที่แล้วของอาจารย์อยู่ด้านล่างครับวิ่งบนของอาจารย์มี 9 กับ 1 ก็มา 2 ตัวกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ก็ 0 กับ 1 ครับ เอาวิ่งบนไปแล้วก็ข้อมูลวิ่งล่างของอาจารย์ไปด้วยทุกท่าน วิ่งล่างอาจารย์ให้วิ่ง 8 กับ 2 งวดที่แล้วของอาจารย์ให้วิ่ง 0 กับ 4 นะครับก็เข้าเนาะหวยออก 0 2 จัดไปครับแนวทางของแอดปลายฝัน ต่อมาครับแนวทางของแอดประชา อาจารย์มีเลขเด่นมาให้ตัวเดียวครับ อาจารย์ให้ 5 มาทุกท่าน ไม่ได้ระบุว่าเป็นบนหรือล่างนะครับเก่งได้หมดคุณผู้ชม 5 ตัวเดียว วันที่อยู่ด้านบนครับ 16/6/2565 แนวทางของอาจารย์ประชาครับ ต่อมาครับแนวทางของแอดพฤหัสพื้นสีขาว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วนะครับ ของอาจารย์มี 6 ทุกท่านไปอยู่หลัก หน่วยบนเนาะ 16 มิถุนางวดใหม่ทุกท่าน ได้ 3 4 5 3 4 5 แนวทางของแอดพฤหัสพื้นสีขาว ต่อมาครับใบนี้เป็นลายมือเขียนทุกท่านวิ่ง 2 ตัว งวดที่แล้วใบนี้อาจารย์ให้ 1 กับ 2 มานะครับ 1 ขึ้นบน 2 ลงล่าง 16 มิถุนา65 อาจารย์ให้วิ่ง 1 กับ 2 ตัวเดิมทุกท่านตัวเดิม 1 กับ 2 ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดจิรนันท์110 หน่วยของอาจารย์ครับเลขเด่น 4 ตัว งวดที่แล้วแนวทางของอาจารย์เข้า 6 นะครับอยู่หลัก หน่วยบน งวดใหม่ทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้ 6 7 8 9 ครับ 6 7 8 9 แนวทางรอสอนอบนครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดชีวิตนี้ยังมีหวัง2งวดหลังสุดของอาจารย์เข้ามา 2 ตัวเลยนะครับทุกท่าน 2 ตัวในที่นี้หมายถึงว่า เข้าหลักหน่วยนะครับก็คือ 6 เข้าหลักร้อยก็คือ 1 ทุกท่าน ถัดไปอีกของอาจารย์ก็มี 2 แล้วก็มี 0 นะครับเข้า ตำแหน่ง หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเหมือนกันเลยครับทุกท่าน นำไปเก็งกันดูน้องงวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวามือ 16/6/65 นะครับ เลขเด่นบนล่างของอาจารย์ได้796ทุกท่าน796นะครับ2ตัวก็796เหมือนกันคุณผู้ชม ตามนี้ครับแอดชีวิตนี้ยังมีหวังนำไปเก่งกันดูเนาะ2งวดหลังสุดนี่สวยงามเลยครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับแนวทางของแอดมินโฮ1 มิถุนายน 65 งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์เข้า2ตามนี้ครับ10 หน่วยบนล่างของอาจารย์ก็มี2เนาะแล้วก็มี6ด้วยนะครับทุกท่าน เลข6นี่ผมลืมวงกลมให้นะครับคุณผู้ชม หวยออก19602เข้า2ตัวกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือครับ อาจารย์ให้10หน่วยบนล่างมาที่6กับ8ครับทุกท่านตัวเด่นก็คือ8จัดไปครับแอดมินโฮแต่ก่อนเข้าดีมากเลยนะครับเข้าติดต่อกันมาหลายงวดเนาะ มาพักหลังก็มีเข้ามีหลุดครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้16 มิย65ต่อมาครับเด่นล่างแอดหวานทุกท่านเด่นล่างแอดหวาน อาจารย์ให้เด่น137มานะครับทุกท่าน137ตรงนี้ครับ16 6 6 5แนวทางเด่นล่าง ต่อมาครับแอดดาวบนฟ้าวิ่งล่าง2ตัว หลังจากที่หลุดไปครับแนวทางของอาจารย์ก็กลับมาเดินต่อนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี2นะครับ หวยออก02ก็ผ่านเนาะ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้2กับ3ทุกท่าน2กับ3แอดดาวบนฟ้า ต่อมาครับใบนี้เป็นข้อมูลอาจารย์บอกว่าล่างนะครับ ใบนี้ งวดก่อนรู้สึกว่าผมจะไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มี0ที่เข้านะครับตรงนี้ งวดใหม่ได้8กับ2นะครับ8กับ2อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลล่างครับ16 มิย65 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล10ล่างของอาจารย์ครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ครับ อาจารย์ให้เด่นมา2ตัวหนึ่งในนั้นมี0ครับ ก็เข้าหลัก10เนาะหวยออก02งวดใหม่ทุกท่านได้8กับ9ครับ8กับ9แนวทาง10ล่าง16มิย65แอดดาวบนฟ้าครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้8กับ9ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีหรือว่า BNY งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้านะครับทุกท่านเข้า2เลขเด่นจะมีอยู่3ตัวนะครับเข้า2หวยออก02งวดใหม่อยู่ด้านบนทุกท่าน 16/6/65 นะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้7 8 9ทุกท่าน7 8 9จัดไปครับ BNY ต่อมาครับแนวทางของอาจารย์อุทัยอาจารย์มนตรีเด่นล่างสูตร1งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2ตัวเลยนะครับมี0กับ2อาจารย์ให้มา3ตัวครับมี0 1 2มา2ตัวเนาะ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวามือวิ่งล่างสูตร1เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ครับมี1 2 3ทุกท่าน1 2 3ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของมนุษย์ล่าฝันครับแอดน้ำนอง เป็นข้อมูลครบล่างแถมบนครับ เลขเด่นของอาจารย์ก็มี901 6382ทุกท่าน901 6382ครบล่างแถมบน ต่อมาครับสวัสดีปีใหม่จากใจแอดมินเจมปฏิทินหลัก10ปี 2565 16 มิถุนายนอยู่ตรงนี้ทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์มี7825นะครับ7825งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์ หลุดตำแหน่งไปนะครับแต่ว่ามี2อยู่เนาะคุณผู้ชม2ประมาณนี้นะครับถ้าเอา0มาใส่ก็เป็น20เข้าตัวกลับ ประมาณนี้นะครับงวดใหม่ก็7825ต่อมาครับดับหลัก10แนวทางของแอดจิรนันท์ครับงวดที่แล้วมาหลุดครับ งวดใหม่อาจารย์ให้ดับ3นะครับหลัก10คุณผู้ชม16มิย ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดชนะพลเป็นข้อมูลเลขไม่น่ามาล่างครับสถิติเข้ามาเพียบเลย งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็สอบผ่านนะครับ อาจารย์ให้ดับ3หวยออก02งวดใหม่อาจารย์ให้ดับ0ทุกท่านดับ0ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ16 มิถุนายน 2565 เลขไม่น่ามาล่างก็คือ0ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ